เขตสุพรนะครับ ฐานในที่เป็นหน้าที่ของเอสเทวดานะครับเอสเทวดาขอขยับขึ้นมาเลยนะครับ มาตรฐาน ไม่เลือกฐาน ครับหลังจากฐานในหลังจากเอสเทวดา ขอเป็นเสียอามบังสองนะครับ เสียอามของกันฐานนะครับ
ของแท้ของแท้ของแท้
โอ้ยนี่ผมเขาเบิ่งบางนี่เดี๋ยวเขากำลัง
แท้ เบอร์5เขาจะได้
ตอนนี้กำลังลงนมลงตมเล็กเพียง
เอา เอาไปใส่ไว้
เทวดามือน้ำชลิเปากำลังนำบน
กำนันตังลุยหรือว่าของเขตสุพร หลังจากนั้นเป็น ไทยจราจร
หรือหาง
เทวดา บวกข้าวมี มาสติ
เทวดาบังไฟเขาเทียบเขาฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะดึงบังไฟขึ้นฐาน
คุณตัว เดี๋ยวไปแจ้ง
กอมกอมดับคุณดู
ครับทีมงานของกำนันตังลุย หรือว่าทีมงานของเทพสุนทรครับ กับการตลาดคุยเลย
เอาบังไฟขึ้นฐาน กองกำลังที่กองต้องเป็นที่เรียบร้อย
สนับสนุนนะครับ
การตกแต่งอยู่บนฐาน 80% ในการตกแต่ง
ครับช่วงไปรถเสิร์ฟนะครับยกที่
มือน้ำชลิเปากำลังตกแต่ง
ไปคุยกันโจทย์ที่หมู่บ้านจุดน้ำไฟไหลหอดพื้น มันเป็นจุดที่คุณท่านทีวี เป็นสั่นไฟไปอยู่ ถ้ากินลูกพาดกันนะกินลูกพาดกัน
ติดตามนะครับ
ดอมกระปอมดับเอาต่อสอดต่อ สายพร้อมกับแหน่งน้ำใจ
กับเบิ่งกันไปนะครับเทือบางเทือบางทีมีลมหัวกุด จะเป็นป่าดำเงินนะครับป่าดำเงินพื้นเดียว
การคาดเดาเนี่ยคิดว่าบริเวณงานแน่นอน นะ บริเวณงาน
ชลิเปากำลังไหว
ครับ370 ลา410 วิ70 วิทีมงานของเทวดา ขอบคุณท่านพี่น้องชุมชนหมู่14นะครับ โดยคุณพ่อผู้ใหญ่ศักดา วิเศษวงศาครับผู้ให้การสนับสนุน นำทีมงานเทวดา
ไป
เอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชนบังที่หนึ่งมือน้ำชลิเปา
ใต้ฐานนะครับขยับเข้าไปเลย
ออกจากฟันกันเด้อเพราะว่าฟังนี่ฟันสิมา
เลขกำกับ 370
เดินแล้วออกมาแล้ว
ถึง 410
ตะกวนอยู่ โอ้ลมคือแห้งอยู่เนาะ เอาไว้เผาแล้วครับไว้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 
มีเงิน10,000เหรียญ10,000เลย
ทางหลังเนี่ยทางไหนทิศตะวันออกเนี่ยไว้ไว้เข้าเร็วเร็วเร็ว ทุกจุดทุกมองทุกวันปลอดภัยเชิญสถิต
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆ ไปทีมงาน เอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชน จงโชคดี3 2 1ไป ไปลูกไป ดันไปลูกดันไปดันไป
ล่างไปลูกล่างไป ล่างไปลูกล่างไปล่างไปเอกล่างไปเอก
ลากไปอีกลากไปอีก
มันล่างให้มันไหลเลยนี่
50 การวางหางเริ่ม
ติดเรียบร้อย
หางดี
หางดี
ครับมากหน่อยติดตามครับ
เอ๊ดเทวดา
ระวังรอยต่อของ ป่าขาวกับป่าดำก่อนที่จะไปตะเวนนะครับ ก่อนจะมาหาดำเพิ่มผืนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ใช่ช่องไหม มีช่องอยู่มีช่องอยู่ มีช่องอยู่เดี๋ยวจะนำไป มาเลยมาเลย ว้าวล่อเลย ช่องนี้มันชัดเจน พี่น้องมึงหาแจ้งเด้อหาบังไฟมันจะเบียดลงด้านขวานะครับ
เอ๊ดเทวดา
อีกร้อยนึงสบายสบายเลย อีกร้อยนึงสบายสบายเลย
กำลังเบียดลงมาแล้ว40 ผ่าน พี่น้องมึง ใต้กันดำในมันจะมีขาวแจ้งหัวโค้งพี่น้อง เดี๋ยวมันจะมามองหันนะครับตอนนี้มันยังอยู่สูงขึ้นไป
เอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชนมือน้ำชลิเปา
พี่น้องเบิ่งเส้นดำเส้นทึบๆใหญ่ๆไว้นะครับ ปล่อยโยกไปเสือมาหาเส้นดำใหญ่แล้วนะครับ400 บาท หัวขาวอีกหัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ หัวสงบนะครับ40 บาท ปล่อยโยกไปเคลื่อนลดระดับ
ดอมกะปอมดับดีใจยังไง
ใกล้แล้ว420
420เอ๊ดเทวดา
ครับจะติดน้ำกันนะครับจะติดน้ำกันสุดยอด